สวัสดีครับ ผมช่อง Takoyaki Channel คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของซีรีส์ Royal Guard Solo Dungeon Instance นะครับ คลิปแรกประเดิมด้วย Old Glast และดันหนอนครับ มัดรวมกันมาเลยไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยดัน Old Glast นะครับ หลังจากที่เราคุย NPC หน้าดันแล้ว แล้วก็ตรงกลาง map แล้วเนี่ย เราก็มานั่งรอตรงหน้าบันไดนี้ครับ ถ้าเราไม่อยากเปลือง buff นะ เราก็ออกตัว 2 นาทีครึ่งนะครับ warp ถึงจะเปิด ห้องแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวนั่นก็คือ ใส่เสื้อมืดกันมืดนะครับ ใส่อีวิดุดก็ได้หรือว่าบาโทลี่ก็ได้ เพราะว่าซอมบี้พวกนี้เนี่ยมันไม่เก่งครับ แต่ว่ามันจะเป็นการไล่ skill ธาตุมืดใส่เราเนี่ย ประมาณฮิตละประมาณหมื่นกว่าๆถ้าโดน 4-5 ตัวพร้อมกันเราก็จะตายทันทีครับ เมื่อ warp เปิดแล้วเราก็เข้าไปลุยกันเลย ห้องนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือเคลียร์มอนให้หมดอ๋อแล้วผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเราต้องกดธาตุไฟนะครับ เพื่อที่ทำให้เราได้ตีแรงขึ้น ความจริง Holy จะแรงกว่า แต่ว่าธาตุไฟประหยัดกว่านะครับ เมื่อเคลียร์มอนจนมีข้อความขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ไปคุยกับ NPC ตรงข้ามกำแพงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปที่ห้องขวาต่อไป ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมครับ ก็เหมือนห้องแรก แต่ว่าห้องนี้จะยากนิดนึงตรงที่มันจะมีหนอนคอยป่วนนะ เราก็เหยียบไอตัวศพเนี่ย ให้หนอนเกิดแค่บางจุดก็พอ แล้วเราก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงมัน แล้วเราก็เคลียร์มอนให้หมดเหมือนเดิมครับ เมื่อเคลียร์มอนจนข้อความขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ย ให้เราเดินไปที่ขวาบนนะครับ ประมาณขวากลาง แล้วเราก็คุยกับ NPC ที่อยู่ตรงข้ามกำแพงตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้เราไปห้องต่อไปได้ ห้องนี้นะครับให้เราเอาธาตุไฟออกนะครับ ให้เป็นธาตุธรรมดาหรือว่าธาตุ Holy ถ้าเรารีบเราก็กดชนแก้วนะครับ แต่ถ้าไม่รีบเนี่ย อย่างในคลิปผมเนี่ยไม่ได้กดชนแก้ว เราก็แทงแรงได้พอสมควร แต่ถ้าเรากดชนแก้วจะเร็วกว่า ก็ไม่มีอะไรมาก เราก็เคลียร์ Relic ทั้งห้องซ้าย ซ้ายเสร็จแล้วเราก็ไปขวานะครับ แล้วเราก็อย่าลืมเอา skill Defender ขึ้นมาใช้เห็นไหมครับ เราจะโดนยิงเบาลงแบบอย่างเยอะเลย เพราะว่า Relic Archer เนี่ยยิงแรงมากๆ ถ้าโดนลุมมากๆเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะตายได้เหมือนกันครับ เมื่อเราเคลียร์มอนจนมีข้อความขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็เดินไปตรงกลางกลางบนนะครับ แล้วก็เดินผ่าน NPC ตรงนี้ แล้วรอสักครู่บอสก็จะเกิดครับ เราการที่จะตีบอสตัวนี้เราก็แค่กดธาตุไฟ แล้วก็ยัด damage ให้เร็วที่สุดครับ ถ้าเรา damage ไม่พอจริงๆ เราต้องใส่เสื้อมืดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ skill ใส่เราแรงเหมือนกันครับ เมื่อบอสเกิดขึ้นมาเนี่ย เราก็แทงยับยับ แทงอย่างเดียวไม่มีอะไรครับ บอสตัวนี้มันพิการนะ เดินก็เดินไม่ได้ ตีก็ตีไม่ได้ แต่มัน skill ได้นะครับ ถ้าเรา damage เร็วเนี่ยมันจะไม่ทันได้ skill มันก็จะตายซะก่อน เมื่อบอสตายแล้วเราก็คุยกับ NPC ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เดินขึ้นไปเพื่อที่จะไปห้องต่อไปนะครับ เมื่อมาชั้นที่ 2 นี้แล้วเนี่ย เราก็นั่งรอสักครู่ครับ แล้วเดี๋ยว warp จะเปิด ห้องนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวนั่นก็คือใส่เสื้อไฟนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ทำให้เราตายได้นั่นก็คือ Meteor ครับ Buddy Knight Meteor ลงมาเนี่ยทีนึงเนี่ยแรงมากๆ ถ้าเราใส่เสื้อไฟเนี่ยเราจะลดไปได้เยอะเลย เมื่อ warp เปิดแล้วเราก็เข้าไปลุยกันเลย ก็คล้ายๆเหมือนห้องเด็กที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราก็เคลียร์มอนให้หมดเฉยๆ แต่ว่าอันนี้เราไม่จำเป็นต้องเคลียร์มอนให้หมด เราเคลียร์จนกว่าจะมีข้อความขึ้นด้านบนนะครับว่าบอสเกิดแล้ว เดี๋ยวผมจะขอข้ามไปตรงที่บอสเกิดเลยนะครับ เมื่อขึ้นข้อความแบบนี้นะครับบอสจะเกิดเห็นไหมครับ อันนี้คือเราดวงดีนะครับบอสเกิดแบบอัดหน้าเลย แต่ปกติแล้วเนี่ยบอสจะเกิดก็คือซ้ายบน ขวาบน แล้วก็ล่างซ้ายขวาล่าง มี 4 มุมนี้นะครับที่บอสเกิด บอสมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ แล้วก็แค่แทงแทงไปแล้วพอมันตายเนี่ยเราก็ไปห้องทางขวาครับ ห้องขวาก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เหมือนห้องซ้ายเลย งั้นผมจะขอข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่า step การตีบอสและตีมอนทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ เมื่อเราตีบอสจนเสร็จแล้วเนี่ย warp ตรงนี้จะเปิดครับ warp ตรงกลางบนนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวนั่นก็คือใส่มัฟเดวิลลิงแล้วก็กดธาตุไฟเพื่อที่จะตีกองหนอน 2-3 กองตรงนี้ก่อนถึงบอสนะครับ เมื่อถึงตรงบอสแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่มัฟวักวักได้นะครับ ไม่ต้องใส่เดวิลลิงนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดน skill แรง แล้วก็ถ้าใคร damage ยังไม่แรงเนี่ยแนะนำให้ใส่เสื้อบาโทลี่หรืออีวิลดุดเพื่อป้องกัน Soul Strike ธาตุมืดนะครับ แต่ถ้าใคร damage แรงเนี่ยก็ใส่ Hero Plate เพื่อตีแรงไปเลยก็ได้ เพราะว่าเราจะจบบอสได้ไวก่อนที่บอสจะสวน skill มาครับ แต่ถ้าใคร skill ไม่แรงแนะนำว่าใส่เสื้อมืด เราจะแทงมันได้เรื่อยๆ ถึงจะตายช้าแต่ก็ตายเหมือนกันครับ แล้วก็อย่าลืมกดใบธาตุธาตุไฟหรือธาตุ Holy ก็ได้ แต่ว่าความแรงเท่ากัน เพราะงั้นใบไฟถูกกว่าเรากดไฟครับ เมื่อบอสเกิดแล้วเราก็ไม่มีอะไรเลยครับ เราก็แทงอย่างเดียว แทงให้ยับ แทงจนกว่าบอสจะตาย พอบอสตายก็เป็นอันจบดันครับ แค่นี้เองนะ Old Glast ก็เราก็จะลงได้แบบ Solo ชิวๆเลยครับ แล้วก็คุยกับ NPC ตรงนี้เพื่อเป็นอันจบดัน ดันต่อไปของคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือดันหนอน แต่ว่าคลิปนี้สิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือการทำ bug นะครับ bug ดันหนอนนั้นจริงไม่ต้องทำก็ได้นะครับ เราก็ลงผ่านได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราทำเนี่ยมันจะประหยัดเวลาได้มากขึ้นเท่านั้นเอง หนอนจะหายไปประมาณ 10 กว่าตัวทำให้เราเคลียร์หนอนได้เร็วขึ้นเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากครับ ชั้นแรกก็ให้เราคุยกับ NPC ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ออกตัวแบบนี้ครับ แล้วจับเวลาหลังจากคุย NPC เสร็จแล้วเนี่ยให้จับเวลา 45 วินาที ก็ให้เราเข้าเกมหลังจากที่เกิน 45 วินาทีแล้วเนี่ยให้เราเข้าไปตีหนอนได้เลย หนอนก็จะเกิดมาให้เราตีอย่างนี้นะครับ แต่ว่าจำนวนหนอนนั้นจะน้อยลง โดยปกติแล้วมันจะมี 25 ตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำบั๊กแบบนี้เนี่ยหนอนจะเกิดแค่ 11 ตัว เราก็จะตีหนอนแค่ 9 ตัว บอสก็จะเกิดครับ เราก็ตีหนอนไปเรื่อยนะครับ ให้ครบ 9 ตัวบอสจะเกิดทางขวาล่างนะครับ พอบอสเกิดแล้วเนี่ยเราก็ไปแทงมันเลยครับ บอสตัวนี้ไม่มีพิษสงอะไรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเรา damage ช้าเนี่ย มันจะเพิ่มเลือดเมื่อมันเสกไข่แบบนี้ครับมันเสกไข่มา4อันเนี่ย4ใบเนี่ยถ้ามันไล่เสร็จเนี่ยบอสจะเลือดเพิ่มครับแต่ถ้าเรายืนแทงได้แล้วก็แทงต่อแป๊บเดียวบอสก็ตายเหมือนกันครับแต่ถ้าเรา damage เยอะแบบเนี้ยบอสมันจะตายก่อนที่จะได้ heal นะครับ เมื่อเรามาชั้นที่2แล้วเนี่ย ก็ใช้เหมือนเดิมครับคุยกัน NPC เมื่อคุยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จับเวลา42วินาทีให้เราออกเกมรอไว้ครับ พอหลังจาก42วินาทีเนี่ยก็ให้เรากลับเข้าเกมมาแทงหนอนต่อ เมื่อเคลียร์ลูกหนอนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาตีบอส บอสตัวนี้สิ่งที่จำเป็นก็คือต้องใส่เสื้อน้ำนะครับเพราะว่าบอสจะ water ball ใส่เรารัวมากๆถ้าเราไม่ใส่เสื้อน้ำเนี่ยเราจะโดน water ball จนเราปั๊มไม่ทันนะแต่ถ้าเราจะใส่เสื้อน้ำเนี่ยเราก็จะโดนแค่ฮิตละร้อยอย่างนี้เราก็สบายๆครับชิวๆเลยเห็นไหม พอบอสตายแล้วเนี่ยเราก็ไปชั้นต่อไปชั้นนี้เนี่ยให้เราใส่เสื้อไฟนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยโดนไข่ระเบิดได้เบานะครับ แล้วชั้นนี้ไม่ต้องทำบั๊กครับเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้เราประหยัดเวลาได้มากขึ้นให้เราวิ่งผ่าไข่ไปเลยแล้วเราก็ไปตีหนอนข้างบนหนอนจะเยอะหน่อยนะครับหนอนจะมีทั้งหมด25ตัวแบบปกติ แต่เราก็ สู้ได้ครับ เมื่อวิ่งมาด้านบนแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆลากหนอนนะครับลากจนกว่าจะหมดแมปเลยครับลากขึ้นไปทางซ้ายบนก่อนแล้วก็เมื่อถึงตรงนี้แล้วนะครับผมลืมบอกไปว่าให้เราเตรียมใส่เสื้ออีวิดุดนะครับเพื่อที่จะได้กันพิษ แล้วเราก็ใส่มัฟเดวิลิงนะครับเพราะว่าเราจะโดนลุมเยอะ ชั้นนี้เราไม่ได้ทำบั๊กเนี่ยหนอนจะมี25ตัว ถ้าเราไม่ใส่เดวิลิงเนี่ยเราจะโดนตบแรงมากๆเพราะงั้นอย่าลืมนะครับก่อนที่เราจะตีมอนเนี่ยให้เรามั่นใจว่าเราเนี่ยใส่เดวิลิงแล้วก็ใส่เสื้ออีวิดุดเพื่อกันพิษนะครับเมื่อเราคิดว่าเราลากมาจนครบแล้วเนี่ยเราก็ Cannon Overband ไปเลยครับ ถึงมันจะหลายครั้งแต่เดี๋ยวมอนก็ตายได้ครับเพราะว่ามันเด้งมอนออกไปเนี่ยมันจะไม่ได้ตบเราเท่าไหร่ครับมันจะตบแค่คนละตัวละทีเท่านั้นแหละนะจนมอนตายแบบนี้พอมอนตายครบหมดแล้วเนี่ยบอสก็จะเกิดตรงนี้ครับแล้วเราก็แทงไปเลยแล้วก็อย่าลืมหลบระเบิดนะครับเพราะว่าระเบิดเนี่ยถ้าเราไปอยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะแรงมากๆจนเราตายได้เลยแล้วก็แทงไปจนกว่าบอสตายอย่างนี้ครับ เมื่อบอสตายแล้วเนี่ยเราก็ให้เราไปเข้าวาร์ปอยู่ทางขวาล่างนะครับเพื่อไปชั้นต่อไป เมื่อเราเข้าวาร์ปมาแล้วเนี่ยให้เราออกเกมทันทีครับเพราะว่าบั๊กของชั้นนี้เนี่ยใช้เวลาแค่5วินาทีเท่านั้น พอนับ1ถึง5แล้วเนี่ยเราก็กลับเข้าเกมไปแทงหนอนต่อ ชั้นนี้แนะนำให้ใส่เสื้ออีวิดุดนะครับเพื่อที่จะได้กันพิษเพราะว่าพื้นพิษเนี่ยพื้นที่เป็นหมอกพิษเนี่ยครับถ้าเราไปยืนทับมันแล้วเราไม่ใส่เสื้ออีวิดุดเนี่ยเราจะโดน damage รัวๆเลยแต่ว่าถ้าเราใส่เสื้ออีวิดุดเนี่ย เราจะเดินผ่านหมอกได้แบบชิวๆเลยเพราะว่าหมอกพิษจะตีเราไม่โดนเลยครับเมื่อตีจนครบแล้วเนี่ยบอสจะเกิดทางซ้ายครับเราก็ยังต้องใส่เสื้อพิษนะครับเพราะว่าบอสเนี่ยจะเสก พื้นพิษออกมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยแต่ถ้าเราใส่เสื้อพิษเห็นไหมครับเราจะไม่โดน damage เลยสักนิดเดียวเราก็แทงเราไปเรื่อย damage น้อยลงนิดนึงแต่ว่าเรายืนแช่ได้เนี่ยมันจะทำให้เราตีบอสได้เร็วกว่าดีกว่าลากออกมานะครับ เมื่อบอสหนอนตัวนี้ตายแล้วเนี่ยเราก็เตรียมที่จะต้องไปสู้กับบอสหนอนตัวสุดท้ายแล้วครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวนั่นก็คือแหวน Spellbreaker นะครับที่ drop จาก Old Glast นะ แล้วก็ให้เราเตรียมสลับแบบนี้ เพื่อที่จะได้กด Spell Break ให้ทันตอนที่มันไล่ skill พื้นแย่นะครับเพราะว่ามันจะช่วยได้เยอะเลยเพราะบอสตัวนี้เลือดเยอะมากๆเราเลยต้องใช้ Spell Break ในการที่จะลดเลือด 2% นะครับถ้ามันติดนะเมื่อเราเข้าห้องมาในห้องบอสแล้วเนี่ย ให้เราจับเวลา75วินาทีนะครับก่อนที่บอสจะเกิดเราก็ buff อะไรให้เรียบร้อยนะให้เรากด buff ลง buff โล่กด power boost กดชนแก้วให้เรียบร้อยนะลืมบอกว่าบอสตัวนี้แพ้ชนแก้วนะครับ เพราะแล้วเราค่อยเข้าเกมมาตีบอสหลังจาก ที่เราจับเวลาถึง75วินาทีนะครับ เมื่อถึง75วินาทีแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปตีบอสได้เลยครับ เรา buff อะไรพร้อมแล้วเนี่ยเราก็แทงบอสได้เลยแล้วเมื่อบอสไล่แบบนี้เราก็กด Spell Break รัวๆเห็นไหมครับพอมันติดแล้วเนี่ยมันขึ้นตอง9เลย นะเพราะว่ามันจะลดเลือดทีละ 2% ครับเมื่อเรา Spell Break ติดนะเราก็แทงอย่างเงี้ยแทงแทงแทงรัวๆแล้วเราก็สลับ Spell Break อย่างนี้เห็นไหมครับเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยจนกว่าบอสจะตายครับ รับรองว่าวิธีนี้เนี่ยจะทำให้เราตีบอสได้เวลาที่ดีแล้วเราจะได้ buff หนอนที่ดีแน่นอนครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับซีรีส์ Royal Guard Solo Dungeon Instance Ep 1 นะครับ EP ต่อไปผมจะพาไปที่ไหนเนี่ยก็รอรับชมกันได้เลยครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ